รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โพลีพลัสจัดให้
เบิกเนตรเบิกโรงเบิกเลิกเบิกชัยเปิดไทยรัฐทีวีจะเบิกเงินได้สมใจดูหมอลักษณ์เบิกอรุณชีวิตคุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง
สวัสดีครับทุกเช้าเฝ้าดูหมอลักษณ์เบิกอรุณทางไทยรัฐทีวีวันนี้ของคุณจะเป็นวันดีๆโชคดีมีมงคลแจ่มใสเบิกบานฟันธง ผมยังอยู่ที่วัดบ้านเด่นสลีศรีเมืองแกนนะครับ อยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ผมบอกแล้วว่าณที่แห่งนี้ในอดีตคือดินแดนแห่งพระเจ้าสามฝั่งแกน ซึ่งเป็นพระกษัตริย์แห่งล้านนาที่ใหญ่พระองค์หนึ่ง และเป็นมหามงคลในรอบระยะเวลาสามสิบปีนี้พระครูบาเจ้าเทืองนาถสีโลแห่งวัดบ้านเด่นได้บูรณะปฏิสังขรณ์และสร้างวัดบ้านเด่นจนมีความงดงามในศรัทธา ไว้คู่กับสาธุชนให้มีโอกาสได้เดินทางมาบูชาสักการะได้เห็นในสิ่งที่เป็นมงคลตามงคลใจ พระครูบาเทืองได้ยืนยันกับผมว่า ท่านเป็นพระที่ให้เรื่องของวัตถุทานเป็นธรรม แปลว่าใครก็ตามทีที่มาที่วัดนี้เห็นพระเห็นวัดแล้วเจริญตาเจริญใจเจริญธรรมเจริญสุข เพราะบางทีให้ธรรมะคนก็ไม่ฟัง ให้เห็นแก่ตาแล้วชื่นใจ เบื้องหลังของผมนี้นะครับเป็นวิหารของพระเจ้าเงินทันใจผมบอกแล้ว นี่คือพระเงินพระเจ้าเงินองค์แรกที่ท่านได้สร้างเป็นองค์เล็กๆนะครับหน้าตักเก้านิ้วเป็นพระเชียงแสน แล้วก็เป็นการหล่อด้วยเงินผสมทองคำอธิษฐานว่า ถ้าพระครูบาจะบูรณะวัดนี้ สร้างวัดนี้ให้งดงามคู่แผ่นดิน ขอให้พระเจ้าเงินนี้เป็นกำลังสำคัญให้คนมาร่วมบุญเพราะวัดนี้ไม่ออกวัตถุมงคล มีแต่สร้างแจก ดังนั้นเนี่ย เมื่อวัดนี้สำเร็จรุ่งเรืองท่านจึงสร้างพระเงินผสมทองคำองค์ใหญ่ให้คนกราบสักการะเดี๋ยวผมนำเข้าไปกราบสักการะพระเจ้าเงินทันใจก็แปลว่า เมื่อมากราบสักการะแล้วกลับไปประกอบกิจไม่งอมืองอเท้าเงินทองไหลมาเทมาทันใจเข้าใจไหมครับไม่ใช่ว่ามาไหว้แล้วกลับไปซื้อหวยนอนรอไม่ทำอะไรแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมันต้องกลับไปทำงานเพราะว่าลูกศิษย์ส่วนใหญ่ของพระครูบาเจ้าเทืองนี่นะครับ มากราบมาไหว้มาทำบุญมาอธิษฐานแล้วกลับไปร่ำรวยและโชคดีจึงเอาเงินมาทุ่มทำบุญให้วัดนี้เสร็จส่วนใหญ่ล้วนเป็นเงินปัจจัยที่คณะศิษย์นำมาสามล้านห้าล้านสิบล้านสิบห้าล้านถวายท่านเพราะอะไรเพราะมาไหว้มาสักการะแล้วกลับไปรวยทันใจจึงไม่หวงแหนเงิน ดังนั้นพระที่มีบารมีที่สุดในเรื่องของทรัพย์และเงินตราไม่มีใครเกินพระครูบาเจ้าเทืองในเวลานี้
เบิกเนตรเบิกโรงเบิกเลิกเบิกชัยเปิดไทยรัฐทีวีจะเบิกเงินได้สมใจดูหมอลักษณ์เบิกอรุณชีวิตคุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง
เห็นไหมครับแม้กระทั่งทางเข้าสองทางเนี่ยก็เป็นมงคล เมื่อวานนี้เราเล่าถึงเรื่องประวัติพระครูบาแล้วก็ ด้านบันไดขึ้นเนี่ย เป็นพญานกกระเวกนี่เป็นพญานกหัสดีลิงครับเห็นไหมครับเราเพิ่งคุ้นๆกับนกหัสดีลิงของหลวงพ่อคูณนะครับนี่แหละครับนกหัสดีลิงของล้านนาครับงดงามวิจิตรทั้งซ้ายและขวาเดินผ่านขึ้นมาเหมือนขึ้นสวรรค์เพราะท่านนกเนี่ยพาขึ้นสวรรค์นะครับ ไปไหว้พระเจ้าเงินกันนะครับ พระครูบาเทืองสร้างในสิ่งต่างๆมักจะมีไม้เป็นเครื่องประกอบเห็นไหมครับเรือนเนี่ยเป็นหินอ่อนด้านบนเนี่ยเป็นเครื่องประกอบไม้ทั้งหมดและมีลายพญานาคราชสิ่งที่เป็นมงคลอวิจิตรรอบซ้ายขวาทั้งลายที่เป็นมงคลทั้งแม่แม่ธรณีหรือไม้แกะสลักเป็นหงส์เป็นอะไรต่างๆพระครูบาเทืองให้คติว่าไม้คือชีวิต ดังนั้นเมื่อได้มาอยู่ในสถานที่อันเป็นมงคลและประดิษฐานพระปฏิมาจึงเป็นมงคลให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขและมีความเป็นพลังของชีวิตครับ
คุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง ชีวิตคุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง
สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยกล่องใหม่
นี่แหละครับพระเนื้อเงินบริสุทธิ์ชื่อว่าพระพุทธมหาบารมีศรีสักยวงศ์หรือพระเจ้าเงินทันใจนะครับ เห็นไหมครับองค์พระปฏิมาสร้างด้วยเนื้อเงินบริสุทธิ์ผสมทองคำที่พระครูบาเจ้าเทืองได้จัดสร้าง แล้วเป็นปางมารวิชัยส่วนมากท่านจะสร้างเป็นพุทธลักษณะแบบเชียงแสน นะครับเชียงแสนสิงห์หนึ่งเนี่ยท่านจะสร้างเป็นประจำเพราะนั้นใครที่มาที่วัดบ้านเด่นอยากรวยและโชคดีต้องมาไหว้พระเจ้าเงินทันใจ และอธิษฐานให้กลับไปประกอบกิจในสิ่งใดจงเป็นมหามงคลให้ร่ำรวยและโชคดีทำมาค้าขึ้นครับผมจะนำไหว้นะครับ
เบิกเนตรเบิกโรงเบิกเลิกเบิกชัยเปิดไทยรัฐทีวีจะเบิกเงินได้สมใจดูหมอลักษณ์เบิกอรุณชีวิตคุณจะโชค
พระคาถาสมบัติจักรพรรดินะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอกจักขุนาริเกราสุริยปภาราหูคาหาสัตตรัตนะสัมปันโนมณีโชติระโสยถาสุวรรณราชตะสมิทาอาหังวันทามิเมสทาเอกจักขุนาริเกราจันทรปภาราหูคาหาสัตตรัตนะสัมปันโนมณีโชติระโสยถาสุวรรณราชตะสมิทาอาหังวันทามิเมสทา สาธุข้าพเจ้าในรักเลขานิเทศและแฟนรายการหมอลักษณ์เบิกอรุณทางไทยรัฐทีวีขอน้อมสักการะพระเจ้าเงินทันใจ และขออนุโมทนาพลอยยินดีในศรัทธาของพระครูบาเจ้าเทืองและคณะศิษยานุศิษย์ได้สร้างพระเจ้าเงินทันใจนี้ ประดิษฐานในวิหารนี้ให้เป็นมหามงคลสืบศรัทธาขอให้ข้าพเจ้าในรักเลขานิเทศและแฟนรายการหมอลักษณ์เบิกอรุณ จงมีเงินมีทองทันใจสมปรารถนาเมื่อประกอบกิจไม่งอมืองอเท้า จงร่ำรวยและโชคดีมีเงินทองไหลมาเทมาบังเกิดสมบัติจักรพรรดิเป็นมหามงคลให้บำรุงตนบำรุงบิดามารดาบำรุงพุทธศาสนาบำรุงประเทศชาติและบ้านเมือง ทันใจ
เบิกเนตรเบิกโรงเบิกเลิกเบิกชัยเปิดไทยรัฐทีวีจะเบิกเงินได้สมใจดูหมอลักษณ์เบิกอรุณชีวิตคุณจะโชคดีสุขเกษมเปรมปรีดวงดีร่ำรวย
คราวนี้เราก็อธิษฐานเคล็ดลับนะครับ ติดอะไรอยู่ ค้างอะไรอยู่เป็นหนี้เป็นสินอะไรอยู่ลำบากอะไรอยู่ในสิ่งที่เรามีเหตุมีผลไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมบอกท่านเลยข้าพเจ้าเป็นหนี้เป็นสินอยู่ ก็ขอให้กิจการงานต่างๆราบรื่นให้หมดหนี้หมดสินได้เร็ววันสาธุเราต้องอธิษฐานแบบนี้นะครับเคล็ดลับนะครับ เสร็จแล้วมาก็ต้องทำบุญสิมาวัด นะครับเราอย่าทิ้งวัดทิ้งพระผมให้ประโยคนี้แล้วก็ต้องเลือกวัดเลือกพระแล้วครับที่เป็นเนื้อนาบุญที่ดีของเรา เขาต้องเป็นตู้เหล็กเดี๋ยวถูกคนขโมยเงินนี้เป็นเงินบริสุทธิ์ด้วยหยาดเหงื่อและร่างกายจงเป็นมหามงคลชัยกำลังบุญแก่ข้าพเจ้า นี่ เหมือนผ้าป่าลอยฟ้าไหม เขาก็มีสายบุญเนี่ยทางล้านนาเขาชอบครับ เขาเป็นต้นเป็นสายเรื่องบุญจะมีภาพเห็นไหมครับว่าเป็นเรือบุญ แล้วก็มีต้นเงินนะครับ ทางลำพูนเราก็เคยทำนะครับตาลก๋วยสลากเราก็ทำเป็นต้นเงินผมเนี่ยต้นเงินทั้งต้นนะครับ ชาวบ้านเข้าของผมทำต้นเงินผมอยากรวยชีวิตลำบากบอกไอ้ตาลก๋วยสลากมันต้องเป็นของผมอะผมเงินเลย ทำต้นละสี่ห้าแสนก็เคยทำอันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เป็นการทำบุญของสาธุชนเห็นไหมครับเขาก็ร่วมบุญกันคุณมาก็ทำบุญอย่างนี้นะฮะ
เบิกเนตรเบิกโรงเบิกเลิกเบิกชัยเปิดไทยรัฐทีวีจะเบิกเงินได้สมใจดูหมอลักษณ์เบิกอรุณ
อย่าลืมนะครับทุกเช้าเฝ้าดู หมอลักษณ์เบิกอรุณทางไทยรัฐทีวีวันนี้ของคุณจะเป็นวันดีๆโชคดีมีมงคลแจ่มใสเบิกบานฟันธงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โพลีพลัสจัดให้